อนิจจังทุกขังอนัตตาคืออะไรอ้วนนี้ดีนะแปลกมากเลยอะ เช้าบรรยายก็บรรยายเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา บ่ายมาก็อนิจจังทุกขังอนัตตาสงสัยวันนี้คนที่ฟังธรรมจะบรรลุธรรมกันหมดสมั้งกูว่า จะเดินไปสู่การพ้นทุกข์กันหมดซะทุกคนละมั้งเนี่ยวันนี้แปลกมากเลยอาจารย์นั่งสังเกตตัวเองตั้งแต่เช้าแล้วพูดธรรมะเกี่ยวกับการถอนอุปทานเท่านั้นเลยเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเท่านั้นเลยแทบจะไม่มีคำถามปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อเลยมีหลุดแทรกแซงมานิดเดียวเท่านั้นเองแต่ที่เหลือเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเท่านั้นเลย แปลกว่ะสงสัยพวกนี้กำลังจะได้เป็นโสดาบันกันละมั้งเนี่ย อนุโมทนานะ กับการที่จะต้อนรับเข้าสู่ความเป็นโสดาบันในเร็วนี้นะ อนิจจังทุกขังอนัตตาคืออะไรอนิจจังคือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงคือมีความแปรปรวนเสื่อมสลายแตกทำลายเป็นไปธรรมดา เมื่อกี้อาจารย์อ่านคำถาม ที่อาจารย์อ่านเมื่อกี้จบไปยัง จบไปแล้วใช่ป่ะอนิจจังไหม อนิจจังเที่ยงไหม ไม่เที่ยงเพราะอะไรมันดับไปเรียบร้อยแล้วอาจารย์อ่านคำถามใหม่ยัง คำถามใหม่เรียบร้อยแล้วคำถามเก่าจบไปยังจบไปแล้วดับไปยังดับไปแล้วนี่เรียกว่าอนิจจังคือไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอาจารย์นั่งอยู่ตอนนี้เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงเพราะว่า บ่ายโมงครึ่ง แล้ว ตอนนี้อาจารย์นั่งอยู่เที่ยงหรือไม่เที่ยงที่อาจารย์จะนั่งอยู่อย่างนี้ตลอดชีวิตไหม ไม่เดี๋ยวอาจารย์บรรยายสดอาจารย์ก็ลุกออกจากโซฟานี้ไปแล้วใช่ไหมสรุปอาจารย์บรรยายธรรมนี้เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงเพราะอะไรมันมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาถูกต้องไหมหมดเวลาอาจารย์ก็ต้องเดินทางต่อไปที่อื่นนี่เรียกว่าอนิจจัง ไม่เที่ยงแปรปรวนตลอดเวลาพวกเรานั่งอยู่ที่นี่ยันตายไหม ไม่เดี๋ยวก็ต้องเดินทางกลับบ้านไปทำกิจการงานอย่างอื่นที่นี่เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงเราใส่เสื้อผ้ากันเนี่ยที่ใส่กันอยู่ทุกวันเนี้ยตอนเนี้ยเราใส่กันทุกวันไหม เสื้อชุดเนี้ยใส่ทุกวันไหม ใส่ตลอด24ชั่วโมงไหมน่ะไม่เที่ยงแล้วเห็นไหมมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวกลับไปบ้านก็ถอดชุดนี้ออกไปใส่ชุดใหม่ถูกต้องป่ะเมื่อเช้ากินอะไรบางคนกินกะเพราไก่บางคนกินหมูกรอบตอนเที่ยงกินอะไรบางคนกินราดหน้าบางคนกินกะเพราไก่เหมือนเดิมตอนเช้าตกตอนเย็นกินอะไรบางคนกินข้าวต้มกุ้ยบางคนกินสุกี้ตีน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่เที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา พวกเราทุกคนกำลังนั่งมีชีวิตอยู่ตอนนี้แต่หลังจากนี้จะเดินสู่ความตายได้ไหมได้อนิจจังไม่เที่ยงเนี่ยเรียกว่าอนิจจัง สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข ใครว่าสิ่งไม่เที่ยงเป็นทุกข์บ้างยกมือขึ้น ใครว่าสิ่งไม่เที่ยงเป็นสุขบ้างยกมือขึ้น แสดงว่าทุกคนยอมรับว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ เพราะอะไรมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอาจารย์ถามว่า ถ้ากระโถนใบเนี้ยมันอยู่กับอาจารย์ตลอด และอาจารย์รักกระโถนใบนี้มาก ไม่ยอมให้พลัดพรากจากกันไปได้เลย ไม่ยอมเลยเด็ดขาด อาจารย์ยึดมั่นถือมั่นในกระโถนใบนี้มาก ถ้ากระโถนใบนี้เที่ยง อาจารย์จะมีความสุขตลอดไปไหม จะมีความสุขตลอดไป เพราะมันเที่ยง แต่ความเป็นจริงกระโถนนี้มันเที่ยงไหม ไม่เที่ยง เสื่อมทำลายได้ไหมได้ หายได้ไหมได้ ถ้ามันหายอาจารย์สุขหรือทุกข์ ทุกข์เพราะกระโถนไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ถ้าอาจารย์ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนี้ อาจารย์ไม่ยอมให้มันเสื่อม แต่มันเสื่อมอาจารย์ทุกข์ไหม ทุกข์ไอเนี่ยอนิจจังไม่เที่ยง เมื่ออาจารย์ไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยง คือสิ่งที่อนิจจัง อาจารย์ทุกข์ไหม ทุกข์เนี่ยเรียกว่าทุกขัง มีความทุกข์เกิดขึ้นเป็นธรรมดา ทุกขังคือทุกสิ่งทุกหญิงทุกอย่างที่เราไปยึดมันเรียกว่าทุกขังหมด ยึดอะไรก็แล้วแต่นั่นน่ะเรียกว่าทุกข์ อนัตตา ไอ้สิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นอย่างจะยึดกระโถนเนี่ยอาจารย์ทุกข์เพราะกระโถนแน่นอนแล้วเพราะอาจารย์ไปยึดในสิ่งที่เสื่อมได้ แล้วไม่ยอมให้มันเสื่อมแต่มันเสื่อม พอเวลาอาจารย์ยึดไอ้เนี่ยมีตัวตนจริงไหม ไม่มีเพราะอะไรมันเกิดขึ้นมาตั้งอยู่สักพัก เดี๋ยวก็ดับไป เกิดขึ้นมาใหม่ตั้งอยู่สักพัก เดี๋ยวก็ดับไป เนี่ยเรียกว่าอนัตตา มันไม่มีตัวตนอยู่จริงเกิดขึ้น เราก็ไปยึดในการเกิด ตั้งอยู่ก็ยึดทั้งขณะที่ตั้ง ดับไปเราก็ยังยึดต่อไป ไม่ยอมปล่อยจากมันสักพักก็เกิดใหม่ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เนี่ยความหมายของคำว่าอนัตตา อนัตตาคือเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป อาจารย์ถามว่ากระโถนในมืออาจารย์เนี่ยมีหรือไม่มี กระโถนมีหรือไม่มี ใครว่ามีกระโถนอยู่บ้างยกมือขึ้น ใครว่าไม่มีกระโถนบ้างยกมือขึ้น นี่ไม่มีเหรอ กูถืออยู่ในมือมึงบอกไม่มีเหรอเนี่ย ใครตอบเป็นอย่างอื่น ใครว่าไม่มีไม่เป็นบ้าง มีก็ไม่ใช่ไม่มีก็ไม่ใช่ยกมือขึ้น อ่ะยังมีอยู่บ้าง คำตอบคือถ้าใครเห็นกระโถนในมืออาจารย์ว่ามี จะตอบผิดในอนาคตแต่ตอบถูกในปัจจุบันขณะเพราะอะไรอาจารย์ถืออยู่ตอนนี้มันมีอยู่ตอนนี้จะบอกไม่มีไม่ได้ แต่มันจะบอกไม่มีได้ตอนไหน อนาคตข้างหน้าที่มันเสื่อมไปแล้วไม่มีแน่นอนคำถามกระโถนนี้อนาคตมีไหม ไม่มีแน่นอนเพราะอะไรวันหนึ่งเดินสู่ความเสื่อมแน่นอนแต่เสื่อมวันไหนรู้ไหมไม่รู้แต่เสื่อมแน่ไหมแน่ไม่มีแน่นอนไหมแน่นอนแต่วันนี้มีไหมวันนี้มีแต่ใครตอบว่าปัจจุบันไม่มีผิดหรือถูกผิดในปัจจุบัน แต่ตอบถูกในไหนอนาคตข้างหน้าตอบถูกแน่เพราะอะไรอนาคตไม่มีแน่นอน เนี่ยอนัตตา ความหมายของมัน มันจึงทุกข์ร้อนเพราะสิ่งนี้ไงเพราะอะไรมันมีก็ไม่ใช่ไม่มีก็ไม่ใช่ นี่แหละมันจึงทุกข์เพราะไอ้นี่แหละ เพราะเราไปยึดว่าอะไรมันมี เราไม่เห็นไปตามความเป็นจริงว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แต่เราไปเห็นว่ามันมีเท่านั้นไม่ใช่ไม่มี นั่นแหละเราจึงทุกข์ร้อนเพราะความมีความเป็นในตัวมันเนี่ยเรียกว่าอัตตาตัวตน เรามีอัตตาตัวตนในอะไรในสิ่งที่เป็นอนัตตาเราจึงมีความทุกข์ร้อนเพราะสิ่งนี้ นี่คือความหมายของอนิจจังสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาเพราะมันไม่มีตัวตนอยู่จริงแต่เราพยายามจะให้มันมีตัวตนมันจึงทุกข์ใจ นี่นะ